กราบเรียน พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ที่เคารพรักทุกท่าน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระผม นายวรรธนินทร์ ตั้งทวีสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา พนักงานลูกจ้าง เทศบาลเมืองสุรินทร์ทุกท่าน ขอสวัสดีปีใหม่และส่งความสุขความปรารถนาดี มายังพ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดสุรินทร์ทุกท่าน ในช่วงระยะเวลานี้ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง ขอให้ทุกท่านได้โปรดใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาท การ์ดอย่าตก และให้ถือปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ท้ายนี้ ขอกราบอาราธนา ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงตาพระชี พระพุทธสุรินทภักดี หลวงปู่ดูล ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง พระยาสุรินทร์ภักดีสิงห์หลวงจางวาง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ ทุกท่านขอได้โปรด ดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความสำเร็จเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกๆประการ และโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และตลอดไปขอบคุณครับ